สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำยำผักบุ้งกรอบกันนะคะ มาค่ะ เรามาเตรียมของกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะเอาเครื่องยำมาหั่นให้เป็นลูกเต๋านะคะ จะมีหอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมใบขึ้นฉ่าย ต้นหอมใบขึ้นฉ่ายก็หั่นให้เป็นท่อนเล็กๆนะคะ หอมแดง แล้วก็จะมีผักบุ้งหั่นเป็นท่อนๆนะคะ น้ำเย็นจัดแล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็มีพริกตำค่ะ หมูสับลวก น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำน้ำยำกันก่อนนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยน้ำมะนาวและน้ำปลาค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เมื่อคนเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่หมูสับ พริกตำ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วตามด้วยเครื่องยำที่เราหั่นไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เครื่องยำของเรา ทีนี้เราก็จะมาเตรียมทอดผักบุ้งนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบผสมกับน้ำเย็นจัดค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งเป็นเหลวๆค่ะ แล้วนำผักบุ้งลงไปคลุกเคล้าในแป้งเลยค่ะ มันเริ่มร้อนเราก็จะนำผักบุ้งที่คลุกแป้งแล้ว ลงไปทอดเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ เราจะทอดจนแป้งที่เคลือบผักบุ้งเหลืองกรอบค่ะ พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็จะกลับด้านนะคะ เราก็จะใช้ทัพพีแยกผัก เพื่อที่จะไม่ให้ผักบุ้งติดกันนะคะ เหลืองกรอบได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ แล้วนำมาจัดใส่จานค่ะ แล้วเป็นไงคะยำผักบุ้งกรอบของเรา
เทราดเฉยๆราดเฉยๆใช้ช้อนช่วยก็ได้
ทีนี้เวลาทานเราก็จะเอาน้ำยำของเราราดลงไปบนผักบุ้งกรอบเลยค่ะ เราก็ตักทานได้เลยค่ะ
เอาเครื่องยำ
มาดูคนรีวิวผักบุ้งกรอบของเรานะคะ ว่าจะเสียงกรอบแค่ไหน
เดี๋ยวนะ
เป็นไงคะเสียง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ